หรือนี่จะเป็นทางเลือกใหม่สำหรับคนเกลือกาชาอาวุธ 5 และ 4 ดาวของ Nilou และใช่ครับ ผมคือหนึ่งในนั้น แต่หลังจากอัปเดต patch ลูน่า1ในเมืองนอตคลายเนี่ยจะมีอาวุธ craft ที่ชื่อว่า Serenity Call ซึ่งมอบพลังชีวิตสูงสุดถึง 64%โดยมีเงื่อนไขก็คือเราต้องมีตัวละคร Nod-Krai 2 ตัวในทีม ซึ่งตอนนี้ก็มีแค่ลามากับน้องไอโน่นะ ส่วนอิเนฟาไม่รวมในตี้นี้นะครับ ฟังเหมือนจะดูดีใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น คือมันอย่างนี้ครับ ถ้าเรามีตัวละคร Nod-Krai 2 ตัวในทีมเนี่ย เราจะได้ HP 64%ก็จริง แต่มะเฟือง cri ของลามาก็จะไม่ทำงานครับ นั่นเท่ากับว่า damage หายไปเยอะเลยนะครับ ถึงแม้ว่าอัตรา cri จะมีแค่ 15%แต่เวลา cri ทีเนี่ยหลักแสนก็มีให้เราเห็นนะครับ และด้วยที่มะเฟืองที่แรงขนาดนี้เนี่ยมันทำให้เราสามารถโดน damage ตุยได้ แล้วตี้ Bountiful Call ของ Nilou เนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีตัว heal ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราถอดนาฮิดะออกไปเปลี่ยนเป็นตัวไม้ heal ตัวอื่น อย่างเช่นหมอไปหรือว่าน้องเหยาๆนะครับ เราก็จะเสียในส่วนของการ buff EM ที่นาฮิดะทำได้ไปครับ damage มะเฟืองก็จะเบาลงอีก แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนน้องไอโนะเป็นโคโคมิหรือบาบาร่า HP ที่ดาบให้ถึง 64%เนี่ยเราก็จะลดเหลือแค่ 32%เท่านั้นครับ ซึ่งมันหายไปเท่านึงเลย ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งครับ แต่สำหรับผมผมก็จะเลือกแบบเดิมครับ ก็คือมีลาม่ามีนาฮิดะมี Nilou ก็มีโคโคมิครับสำหรับผมตี้เนี้ยที่ผมลอง test มาตี้นี้ดูมี damage ที่แรงที่สุดครับ ก็มี heal ด้วยนาฮิดะ buff EM ให้ได้ แล้วก็เรามาทำให้มาเฟืองติด cri ได้ มันทำให้ damage โดยรวมในทีมตี้เนี้ยมันค่อนข้างสูงมากครับ เมื่อแลกกับ Nilou ที่เลือดหายไปถึงเท่าหนึ่งเลย เห็นว่าเฟือง cri ลูกละแสนกว่าผมก็ฟินแล้วฮะสำหรับใครที่มีนาฮิดะ C2 นะครับผมจะไม่ขอพูดถึงเยอะแล้วกัน เพราะว่ามันจะวน loop เดิมนะครับมะเฟืองของคุณสามารถ cri ได้ในตี้2 Nod-Krai ก็จริงครับ แต่ว่าคุณจะขาดตัว heal ไปอยู่ดี ดังนั้นคุณจำเป็นจะต้องถอดธาตุไม้หรือธาตุน้ำเปลี่ยนเป็นตัว heal ครับ มันก็กลายเป็นว่าคุณก็จะต้องเสียอย่างใดอย่างหนึ่งไปอีก อีกทั้งผมคิดว่าคนที่มีนาฮิดะ C2 เนี่ยน่าจะมีกำลังไปเปิดดาบ Nilou กันอยู่แล้ว ตอนนี้เราก็ยังทำอะไรกันไม่ได้เลย นอกจากคำว่ารออนาคต หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด sub กดไลค์หน่อยนะครับ เพื่อให้เราไป 1,000 sub ด้วยกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ